เอาสวัสดีเนาะสวัสดีหม,มู่เพื่อนทุกคนเนาะคลิปนี้เฮาสิพาทุกคนมาแก่เนาะเจ้าเครื่องนี่เนาะนี่เนาะมอหุ้งเขารุ่นนี้เนาะนในเนาะหุ้งเครื่องรุ่นนี้เนาะนในหุ้งเขื่องุ่นนี้เนาะในเนาะชิว่ามันคืนอีหนึ่งเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะเสียบเบนนั่นเนาะข้าพเจ้าจะเสียบปักเนาะปักเนาะปักเนาะเสียบนี่เสียบปึ๊บนี่เนาะเทามาสังเกตเบนเนาะ นี่เนาะนี่เนาะไผ่นี่ยในกระพริบเนี่ยเฮากดเดิมมายั้งในมันกระบอกนั่นเนาะกดเดิมมันกระบอกเหียวเนาะกดปุ๊บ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 นี่เนาะวิธีแก้ง่ายๆเนาะให้ทุกคนเตรียมเนาะเตรียมเข่าใส่ใส่ทั้งมันเนาะเดี๋ยวเข้าไเจาะถอดปลั๊กก่อนนะเจาะถอดปลั๊กเนาะเจาะปลั๊กเนาะ ใครทุกคนเกี่ยมเข่าเนาะสีจ้หูงเนาะใส่หมอหรือว่าใส่หน่ำเราเหมือนกันได้มาเนี่เนาะข้าัเจ้าได้เกี่ยมเลยเนาะนี่หน่ำเนาะเนาะหน่ำนะทุกคนเนาะเกี่ยมเนาะนี่ขั้ดตจมแรงเท่ากับเปิดฟ้าออกเนาะเปิดฟ้าออกเปิดฟ้าออกก็เนาะเปิดฟ้าแรงเท่ากับมาใส่เนาะเายกมาใส่มาใส่ได้หน่อยเนาะนี่โยกหน่ำนี่หน่ำหน่ำนี่เนาะเห็นบ่านหน่ำเนาะ นนะยังมาใส่แล้วเราทมาทำการเสียบเนาะวิธีแก่เนาะทำบระพาปิดเนาะฟ้ามันบระพาปิดในฟานเนาะเนาะบระพาปิดเนาะทำมาทำการเสียบปากกรุ่นเนาะทำมาทำการเสียบปากก่อนเสียบปากปึ๊บเนาะแต่ถ้ามาสังเกตเบิ่งอยู่นี่เนาะนานเนาะมันจะบกขืนยังเนาะในนั้นเข้าก็เลิมเลยเนาะบระพาปิดเนาะฟ้าเนาะเขาก็เลิมปึ๊บเนี่ยเนาะนี่หน้าที่มันขืนแล้ว หลังจากนั้นห้องมาทำการปิดฝาเนาะนี่เนาะใครจะกดปิดฝาก่อนเสียบมันจะขึ้นอีหนึ่งเนี่ยนอนเฮ็ดยังบ่ได้อันนี้กดเดิมแล้วมันได้เลยง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปเราเป็นประโยชน์เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะเขอาใจเนาะง่ายเนาะถ้าพาเจอแบบนี้โอเคเนาะแกะง่ายเนาะพี่น้องเนาะ